ในการสร้างกระบวนการในการมีส่วนร่วมของสตรีทุกระดับ เพื่อให้กองทุนนี้เป็นกองทุนที่บูรณาการเพื่อสตรีไทยอย่างแท้จริงค่ะ
การขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี เป็นยุทธศาสตร์และกระบวนการสร้างการมีส่วนร่วมของสตรีไทยทั้งสี่ภูมิภาค ได้ใช้ศักยภาพและบทบาทการเป็นผู้นำและสามารถเข้าถึงแหล่งทุน โดยมีสตรีทั่วประเทศมากกว่า ห้าแสน คน ที่ได้รับประโยชน์จากกองทุน ทั้งด้านการสร้างงาน สร้างอาชีพ เพิ่มรายได้ ผ่านรูปแบบโครงการเงินอุดหนุน และเงินทุนหมุนเวียนกว่า สี่หมื่น โครงการ ในอนาคตจะยกระดับศักยภาพการบริหารจัดการ ภายใต้โครงการธนาคารเพื่อสตรี เพื่อพัฒนาศักยภาพคณะกรรมการกองทุน และสมาชิกกองทุนสตรี เพื่อสนับสนุนเงินทุนหมุนเวียน